สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มิมี่จะมาทำขนมโตเกียวไส้เค็มให้เพื่อนๆดูค่ะ สูตรนี้มิมี่ได้มาจากเพื่อนแอนหรือว่าคุณครูแอนนี่คนสวยของเรานะคะ มันง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีแป้ง1ถ้วยน้ำตาลครึ่งถ้วยนะคะ นมเศษ3/4ถ้วย ไข่2ฟองแล้วก็เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแป้งขนมโตเกียวกันเลยนะคะ ก่อนอื่นมิมี่ก็จะนำไข่2ฟองนะคะ มาเทใส่ลงบนภาชนะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปนะคะ เราก็จะมาคนๆๆให้เข้ากันค่ะ จนกว่าน้ำตาลมันจะละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายได้แบบนี้แล้วนะคะ มิมี่ก็จะนำแป้งมาใส่ครึ่งนึงนะคะ ใส่ครึ่งนึงก่อน แล้วก็คนๆให้เข้ากันค่ะ นี่ พอเราคนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเอาเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปค่ะ เราจะคนมันนิดหน่อยนะคะ คนๆไปเลย นี่ พอเราคนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งส่วนที่เหลือนะคะ เทลงไปค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยนมนะคะ เทนมไปครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เทนมส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะมา คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จนกว่ามันจะได้แป้งแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะได้เหนียวๆแบบนี้ค่ะ นี่ และนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ตัวแป้งของเรา พอเราได้ตัวแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมของไส้เค็มค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรส ไข่ ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ พอเราเตรียมไส้เค็มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดขนมโตเกียวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มิมี่ก็จะนำกระดาษไปชุบกับน้ำมันนะคะ แล้วก็มาทาบนกระทะแบบนี้ค่ะ เราต้องเปิดไฟเบา นะคะ หรือว่าปานกลางค่ะ ถ้าเปิดไฟแรงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไหม้กินไม่ได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูใหม่นะคะ ก่อนอื่นมิมี่ก็จะเทแป้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้วิธีการหมุนๆๆนะคะ นี่พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้มันเป็นเส้นๆค่ะ ตามแบบวิดีโอเลยนะคะ จากนั้นนะคะ มิมี่ก็จะนำไข่มาราด นะคะ แล้วก็ ละเลงละเลงให้ทั่วนะคะ นี่ให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็จะนำหมูสับมาวางค่ะ นี่ชอบมากใส่มากนะคะ ชอบน้อยใส่น้อย ถ้าเราจะทำขายนะคะ แนะนำให้ใส่น้อยกว่านี้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นขาดทุนแน่นอนเลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำฮอทดอกหรือว่าลูกชิ้นนะคะมาวางค่ะ แล้วก็ ราดไปด้วยซอสปรุงรสนะคะ นี่ราดไปให้ทั่วๆเลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาม้วนนะคะ นี่ ขั้นตอนนี้ให้ระวังนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวมิมี่จะมาชิมให้เพื่อนๆดูค่ะ กัดไปเลย คำใหญ่ หุยนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยสุดๆเลยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองนำไปทำกันดูได้นะคะ และวันนี้มิมี่ก็มีคน confirm ด้วยนะคะว่าขนมมิมี่อร่อยจริงอะไรจริงนะคะ ไม่ได้โม้ค่ะ นี่ คน confirm นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ มิมี่ก็อยากจะมาขอบคุณเพื่อนแอนค่ะ ที่มาสอนทำขนมอร่อยๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้มิมี่ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ